เพลงต่อไปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสำคัญของงานนี้ ที่บางคนจะอาจสงสัยว่ามรดกพื้นบ้าน ผสานสู่สากลเนี่ยคือประสานอย่างไร
ประสานอย่างไร
ก็คือเพลงต่อไปนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยแม่ขวัญจิตกับแม่ขวัญใจเนี่ยร้องเอาไว้ และแม่ขวัญจิตเป็นคนแต่งเนื้อร้องนะครับ
แม่ขวัญจิตแต่งเอง
ใช่ชื่อเพลงอีแซว ตอบจดหมายใช่ไหม
ตอบปัญหาหัวใจ
ตอบปัญหาหัวใจนะครับ
อีแซวตอบปัญหาหัวใจ
ปัญหาหัวใจ ซึ่งพอออกไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีค่ายเพลงที่ชื่อว่าสุดแรงม้าใช่ไหมครับเขาเอาไปทำดนตรีอย่างคึกคักเลย ฝรั่งเอาไปใส่เนื้อร้องภาษาอังกฤษนะครับ วงชื่อว่าวงชื่อว่าวงอะไรนะ My Morning Jacket อยู่ที่อเมริกานะครับ นี่วงนี้แม่ My Morning Jacket นะครับ
เอาทำนองอีแซวไป
แล้วก็ไปใส่เนื้อร้องในเพลงชื่อ Holding on the Black Metal นะครับ
แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
คนนี้ คนนี้เป็นคนร้องเออเออเออ
ใช
เนี่ยนะ
่
ไอ้หนวดเนี่ยนะ
เนี่ยไม่หนวดไม่หนวดไม่หนวด
หมวก
เพลง Holding on the Black Metal นะ
ไม่หนวด
อ๋อครับ
ครับ ก็ไปหาฟังกันได้ ปรากฏว่าเขาชื่นชมเรามากเลยนะเขาบอกว่าเป็นบทเพลงที่ฝรั่งเนี่ยเขาทึ่งมากในลีลาของการประสานเสียงกันอะไรต่างๆ
ซึ่ง นี่คือธรรมเนียมประเพณีไทย
ครับผม
ครับทำนอง
เราเป็นคนไทย
แต่ตอนนี้ค่ายสุดแรงม้าเขาโทรมากระซิบเมื่อ
ไทย
ครับ
2-3 วันบอกว่าทองของเราเนี่ยเขาเอาไปเราไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าก็จะขอเนื้อเพลงเขามาให้นักร้องฝรั่งที่อยู่ในเมืองไทยอ่ะ
ครับ
เขายังตอบอ้อมแอมอยู่เลย ยังไม่ตอบมาว่าจะได้เพราะงานจะถึงวันที่13นี่แล้ว
ครับ ครับ
ดนตรีโลกจัดที่ทางพัทยา
อ๋อครับ
แต่ว่าแม่ไม่ได้ไปเที่ยวนี้
ครับ
เพราะว่าไม่ได้เนื้อฝรั่งว่าแม่ต้องร้องเพลงฝรั่งไง
นั่น
แล้วเขาไม่อนุญาตนะ
ฮะนี่จะร้องเพลงฝรั่งเหรอ
เหรอ
ได้ร้องได้อยู่
โอ้ยนึกว่าร้องเป็นแต่สับปะรด
แม่ร้องเนื้อไปเดี๋ยวผมตามไป ครับ
หากินงั้นแหละ
เราลองมาฟังเพลงต้นฉบับของเพลงนี้นะครับ อีแซว ตอบปัญหาหัวใจครับ
ครับ
ดิฉันเปิดคอลัมขาประจำติดยัง
แล้วติดจัง
ต่างมีปัญหาเล่าให้ฟัง ทั้งผู้หญิงผู้ชาย มีปัญหาครอบครัว ทั้งที่เคยครอบครองล้วนแต่ปัญหาหนักสมองไปตามยุคสมัยจอมอจากน้องบ้านนาเขียนมาหาพี่แม่ปัญหาช่างมีหลายความหมายเธอน่าสงสารจริงสาวเอ้ยสงสารจริงสาวนะมีแต่ข่าวคืนคมใครใครก็อย่าอับชมอย่าเชื่อเลยผู้ชายจึงเอาจอมอสาวบ้านนาขึ้นมาอ่านดูที
แล้วดู
แม่สาวสุพรรณบุรีเจ้าเดือดร้อนอะไร
โดนอะไร แม่สาวสุพรรณบุรีเจ้าเดือดร้อนอะไร อ๋อน้องมีคนรักนำมากนักเชียวหรือจึงชวนพี่หารือนะคงจะไม่เป็นไร จึงขอตอบเรื่องราวนะของแม่สาวสุพรรณว่าชายที่มารักนั้นก็ดีดีทุกนายนะคนแรกชื่อก็คิดว่าเขายังไม่แก่อายุ80ดีแท้เขาใกล้จะวันสุดท้ายแต่ความรักของกอและน้องต้องทนกล้ำกลืนนะ แล้วล่ะ น้องแค่ขอผลัดเป็นมะรืนไม่รู้จะตอบอย่างไร น้องต้องใจเย็นๆ น้องต้องใจเย็นๆถ้าคิดจะเล่นกับกออย่าใจร้อนทนรอจะมีความสุขเหลือหลายคนรักที่สองละของน้องก็ดีสำหรับนายขอคนนี้ก็ดีพอใช้ได้นะเขาเป็นลูกของกอก็ควรจะรักด้วยกันนะรักกับพ่อสักชั้นแล้วค่อยไปต่อลูกชายเพราะว่ากอนั้นแก่ไม่ช้าก็กลับบ้านเก่าให้ทิ้งสมบัติให้เรานะคงจะไม่เป็นไร เราต้องขัวไว้ทั้งคู่ทั้งก่อและขอ แล้ว ไม่นานเกินรอคงตายทั้งสองราย
และคงไม่นานเกินรอคงตายทั้งสองรายแต่ว่าคนที่สามนี่น่าสงสารอยู่ในฐานะเป็นหลานยังไม่มีลวดลายคนที่สามชื่อคอนี่หล่อไหมเรา
ยังไงคะ
คนที่สามชื่อคอนี่หล่อไหมเราถ้าน้องไม่เต็มใจเอาพี่รับเหมาก็ได้
ระหว่างชายสามคนมันสับสนจริงสาวเพราะทุกคนที่น้องเล่าก็ดีไปทุกรายนะแต่มันก็สำคัญเพราะมีลูกอีกคนจะเกิดที่โดงกระโดนกันหรือว่าที่ใด
อาจจะเป็นลูกของใครก็ขอหรือคอต้องลองไปถามเอากับพ่อชื่อว่าพ่อคนไหน เพื่อเห็นแก่มนุษย์ธรรมก็เอาทั้งสามเลยละด
เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ี
สามแหละดี
น้องๆไม่เอาเหมาให้พี่ทั้งหมดก็ได้
แล้วก็ได้ ขอบพระคุณค่ะ
จำเนื้อไม่ได้เลยร้องตั้งแต่ลูกยังไม่เกิด
เหมาหมดสามคนนี่ไหวเลย
เอาให้หมดอะ
เพลงไหนแม่จำเนื้อไม่ได้เดี๋ยวผมสั่งนักดนตรีให้เล่นดังๆเข้าไว้
โอ้ถ้าจะอย่างนั้นเมื่อกี้ลืมนัดกันเนาะให้
อันนี้ เพลงนี้ตั้งแต่หญิงยังไม่เกิดเลยเหรอครับ
ยังไม่เกิด
ยังไม่
โอ้
ค่ะ
เกิด เพราะว่าเรา ยังไงล่ะแบบมีห้างเป็นเสียงแล้วกันไม่ใช่เป็นค่ายเนาะเขาก็จ้างอยากได้เพลงอะไรก็ได้ให้มันเต็มม้วนคาสเซ็ตหนึ่งแต่ทีนี้ว่าร้องคนเดียวมันก็เหงาเหงาก็เลยมาคิดว่า
ครับ ครับ ครับ
เมื่อก่อนนี้จดหมายถึงศิราณี มีใครยังจำได้ไหมศิราณีตอบปัญหาในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
อ๋อครับ อืม
เขาก็สมมติว่าก ขอมเจ้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่
ศิลานีตอบปัญหาหัวใจคุณแม่จำได้ไหมครับจำได้200 ครับคุณแม่
ใช่ นะคะ
เอาเดี๋ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวกับแม่เขาพี่ก็
ก็จะถอนทุนคืนหลวมตัวให้เจ้าถ่านไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้
ครับ
ผมแม่พูดเองนะ
เดี๋ยวแม่ให้ เคยได้ไหม
ฮะ
เคยได้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเอาวันนี้ได้วันนี้
ครับ
ก็
ได้
ครับ
น่าภาคภูมิใจครับคือชาวต่างประเทศเห็นเพลงนี้เอาไปร้องเราก็ภูมิใจนะแม่เนาะ
ครับ
เขาร้องแล้วเขาส่งอันนั้นส่งอะไรต่ออะไรมาให้ดู
ครับ
แล้วก็ยังมีบางคนบางกลุ่มเขาก็ถามบอกว่าเราจะไปฟ้องไปร้องอะไรเขาไหมแต่ฉันก็ตอบแบบโง่ๆบอกว่าอย่าไปฟ้องร้องเลยดีแล้วถ้ามีตังค์นะจะให้มันอีกดีใจที่มันมาชอบ สำเนียงกระแสเสียงของคนไทย
ครับผมประเทศไทยเรามีสิ่งที่ดีงามมากมายนะคุณแม่บางทีเรามองไม่เห็นแล้วก็เราอาจจะมองข้ามกันไปนะครับ
โอ้ โอ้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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้วเพลงลูกทุ่งเนี่ย
นี่ได้รางวัล
โอ้โหเดี๋ยว
ค่ายาดม ขอบคุณนะจ๊ะประยุทธ์
บทเพลงต่อ